มาเก็บเห็ดแล้วเบิ่งเห็ดกลุ่มนี้อู้หู อ่อนซ่อนเห็ดพุ่นน่ะ มาเก็บเห็ดเด้อ มาพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดพุ่นน่ะ พี่พี่จ้าแล้วเบิ่งตั้งแต่พี่เลย พี่ มาพี่เลยพุ่นน่ะ แต่ว่าสิเจ็บทั้งพี่อย่าหัวซักเด้อกล่อง อย่าหัวซักเด้อพุ่นละดอกเห็ด ดอกบักอย่างใหญ่เลยพุ่นน่ะ เพิ่นบานแห้งมันสิเบิดมันสิเบิดหนามันแล้วพุ่นน่ะ ดอกเห็ด มันจะหมดหน้าแล้วก็เลยฝ่ามาเก็บเอาไปส่งโรงงาน ดอกตะมุ ดอกว่ามันตะมุตะมิเว้าผิด ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆบกใหญ่ๆ อืม เด้อพี่น้องโอ้ยเราเบิ่งดอกนี่ พี่นะ ดอกใหญ่มาก ใส่ละกล่อง ตอนนี้ก็คือดอกน้อยดอกใหญ่เอาเบิด นี่ ชิบ พี่พี่เอ้ยให้ภาพมันบรรยายเด้อ บ่เว้าหลายยายห่างเว้าดูหลายพี่พี่ก็สิรำคาญเนาะ ก็บ่ขอเว้า แต่ก็สิประมาณที่แบบว่าให้ภาพมันบรรยายเอาจังซี่นะ พุ่นน่ะ อุ้ยเราเบิ่ง อันนี้เน่าเอาบ่ได้ เน่าเอาไม่ได้เอาได้ตั้งแต่ซุ่มเอาได้ เก็บ อืม ดอกเห็ด ย่างเลาะหาตัวบัดนี้ โอ้โอ้ยเบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ มันไก่สิเบิดหนามันแล้วเนาะมันก็บาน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 ดอกข้าวอีหยังนี่แหม โอ้ยอันนี้เน่า อืม โอ้ย เก็บจ้าเบิ่งแน่ พุ่นน่ะ เพิ่นขึ้นตะหึง ดอกเบิกใหญ่ๆเลยเก็บตัว น่ะ มันก็เอาได้บ่ แม่นเพิ่นเน่าเบิดแล้วติสิเบิ่งดูเน่าบ่ เน่า ไปต่อ โอ้ยเราเบิ่ง เบิ่งอันนี้เราเบิ่งอันนี้ อืม ดอกเห็ด ไม่ได้ตัดขาเห็ดก็เน่า เอาบ่ได้ เก็บจ้าเก็บเก็บเก็บ โอ้ย อ่อนซ่อน เอาออกจากป่าได้บ่น้อมื้อนี้ อ่อนซ่อนคัก เบิ่งดอกนี่ชิบโอ้ย เน่า โอ้ยเน่าเบิด ได้กี่ดอก ก็อย่าเก็บสาๆอยู่ละเพราะเวลามันหน่อย อันนี้ก็เน่าบ่ มันจังได เน่า น้ำมันแฉะก็เอาบ่ได้ ส่งโรงงานมันก็เปียก กับผ้ามูเน่าสินะ ดอกเห็ดไปละไปต่อละมือนี่ล่ะขากล่องกะสูงโพดห้าลังเทียก็ได้ เก็บอยู่ในกอหญ้าเก็บยากแต่ก็เก็บ ดอกเห็ดมันเป็นตะเนาบ่ล่ะ ลองเบิ่งเก็บไปลองเบิ่ง เน่า บางทีเบิ่งล่าเบิ่งเห็ดมันก็มีล่าเนาะอยู่แต่ล่าง อืม บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ โอ้ย เบิ่งดอกเห็ด อืม เห็ดอันนี้อยู่กลางป่ากลุ่งจุ่งเลย อืม นี่ เอ้ยสิย่างพาย่างเบิ่งเห็ด พุ่นน่ะ โอ้ย ย่างมาตกปลาเห็ดอีกแล้วพี่ๆจ้า พุ่นล่ะอยู่ทางในป่าก็มี เห็ด อืม พุ่นล่ะอยู่ทางในเหลืองเออเหืออยู่โอ้ย เก็บตัวพี่น้องเอ้ยเก็บเก็บ โผดโพบักแตงโมเฮิม เก็บจ้าเก็บ โอ้ย เนาะนะเอานี่ก็เน่า เก็บได้เท่าที่เก็บ เก็บได้เท่าที่เก็บนะจ๊ะเนาะ เน่าเบิด มาเก็บบ่ทันเพิ่น หมายถึงว่าเราใหญ่ก่อนอย่างสินะข้าไปแตะป่าอื่นอย่างสินะ พี่ๆเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในเด้อถ้าสิให้ดีนั่น กดกระดิ่งดำไว้ในเด้อจ้ะเด้อเพราะเวลาสาวไทย โพสต์ลงคลิปอีหยังพี่ๆจะได้มองเห็นเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งดำติดตามไว้เด้อจ้ะพี่ๆจ้ะ แล้วเบิ่งเป็นก่ออยู่ อุ้ย ตายตายตาย เป็นกอเลยจ้ะแม่ ปุ่นนะ แล้วเบิ่งดอกเห็ด นะ เอาไกลๆพี่กัน โผดโพกแตงโมเฮิมพุ่นนะ ดอกแน่นๆขาใหญ่ๆ ใหญ่คือขาคนนี่แหละขาเห็ด พุ่นนะ อุ้ย <laughs> สวยมาก สวยมากแม่ อุ้ยหักขาหัก เอาคือเก่า อันใดขาหักเอาไว้กิน มืดแล้วมืดแล้ว เหมือนฝนสิตกเลยเฝ้าเก็บเอาเกิน พุละดอกเห็ด ซูมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ไก่ อืม อืม โอ้ย เกี้ยง อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ฝนก็มาแล้ว ฮัลโหล อืม ดอกเห็ดดอกเห็ดเอาเก็บ เอามือเก็บไกลๆนี่แหละฮะโอ้ยขาด โอ้ยพุ่นน่ะ จนมาเป็นสาวเบิดเห็ดก็ได้พุ่นล่ะ บ้านเพอเวอร์เพเวอยู่ โอ้ยพุ่นน่ะ บานเพอเวอร์เพเวเลย อืม ยุ่งก็หลายถึงเวลาอันสมมาผ้าควนแล้วพี่ๆจ้า เห็ดก็ได้แล้ว กระตาหนึ่งเต็มแล้วอุ้ยหัก อันนี้กระตาที่สองสิเอาเห็ดออกไปไว้รถเดี๋ยวค่อยเขามาเก็บไม้ว่าสันว่าแม่นคือบ่บุ ที่เขามาอีกบ่บุไก่กระดอยย่างก็ได้ ดอกเห็ด อือหือ แล้วเบิ่งในสู เน่าแตะหึงบุพุ่นน่ะเก็บบ่ได้เลย มึงดูเก็บได้จากดอกอันนี้ได้ อันนี้ ลูกผีลูกคนป๊าดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเห็ด อันนี้ก็ได้แล้วกระตาหนึ่ง เด้อ โอ้ยเน่าเบิดบ่ได้มาเก็บ ป๊าดแล้วเบิ่งมึงนี้ โอ้ย เน่าเก็บบ่ได้ดอก เอามาให้เบิ่งซื่อๆพี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิได้เมียบ้านแล้วได้บาดนี้ สิได้เมียบ้านแล้วจ้าเพราะว่ามันก็ รู้สึกว่าปลามันแบบว่าเห็ดมันเก็บบ่ได้มันก็คือมันเละเนาะจ้ะเนาะ สาวไทยก็สิได้ฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสาวไทยในเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า